มาสุมคะนะเมื่อในคาร์เดมาเฮนี้พาดีว่าทุบป,ปัญหาไอคอนของเฟซบุ๊กหายอ่านั้นปุ่มของเฟซบุ๊กหายกว่าอันเละอันหนึ่งนะคะนะมันอ่าเปลียนไววจึงในในจึงมันซ้ำเปลี่ยนไววจึงในบ่ไหนคารเดมาแกปัญหาของอันไหนค่ะนะเขาก็เตียเข้ากว่าที่เฟซบุ๊กของเขาในคะนะเตะเขากว่าครับพอเตะเขามาจ้งแเนว้นหันขางเลยก็ไม่ ของเขาในมันได้อยู่ตั้งแต่คณะยันวัวมันเป็น ios ถ้าเป็น Android ในมันได้มีดั้งหนือจะในคณะสองคันครับตั้งแต่คณะนะครัมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าในคณะครัมีอยู่ห้าอันในคณะมันซ้ำหายกว่าอันเลอะในมันซ้ำอันมีอันอันมันหายกว่าคณะอันมันหายกว่าคณะหนึ่งครับอันตัวยปิวอันมีคณะตั้งแด่ในครับสองครับอันเป็นปุ่มว่าบนยอดเป็นโอ้ยกอเ์ฮามาในอันนั้นก็หายกว่าคนะ พอมันหายกว่าเจ้างแนวเนี่ยเขาเลยขึ้นกว่ามาดีเลยนะพวกในสิ่งเขามาเนี่ยไปดังใจนะครนะเมนูดังใจนะครับพอเป็นเอนเตอรยก็จะเป็นหางหมักโลกนะครับนะเท็กเขาก็ดีนะครับพอมาดีเนี่ยเนี่ยเขาป่ายมาใช่ไหมครับย่่เขามาดีหมักโลกนะครับนะ,าานะ,ะบมาดีการดังค่าในทางกอ่ะพอขึ้นมาเจ้างแนวเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเท็กไการดังค่าในทางกำน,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 นะนะอ่าพอ พอเขามานานนะเนี่ยในยเขาก็ปลายฮาปลายฮาครับปลายฮาเขากว่ามันว่าอ่าเป็นอันไหนครับนะเป็นอันคาซีไว้น,นคะครับยวเขาก็เตี้ยเขากว่าครับนะพอเขาเตี้ยเขามาเนี่ยมันไมนมีอยู่สองแถวจึงในครับนะพวกมมีอยู่สองแถวจึงใน,งนงงใน,นเขาก็เตี้ยแถวดังเหนือนะครับอ่าพอเตี้ยแถวดังเหนื้อเน,นี่ยในมื่อแกอันคาราเต้ก็ของคาไฮในครับนะนะครับโปรไฟล์ของคาก็มันถูกซ่อนไว้นะครับนะอันด้วยวิดีโอของคาก็มันถูกซ่อนไว้นะครับนะ อันเป็นบัวเป็นย้อนเป็นได้ก็เข้ามาในอันมันเดือดหันว่าเผยย้อนมาอันวันนั้นก็มันก็ถูกซ่อนไว้คขนะดว่ามันถูกซ่อนไว้จะในห้องที่คือแก่ละในวันนี้เข้ามาเตี้ยเข้ากว่าที่ในขนาดซ่อนอยู่นะครับเข้าที่แก่เป็นปู่ฝ่ายค้างหนึ่งตั้งขนะซ่อนอยู่นะครับเตี้ยเข้ากว่าครับปัดเด็กเข้ามาเสื่องแนวในเข้ามาอ่าเตี้ยอันว่าปักหมดตั้งเหนือในขนาดอันมันมันไม่มีสามอันในขนาดเตี้ยอันหั้่เหนือสุดๆครับอ่าให้มีตัวเลข ปักหมดแล้วให้มีตัวลิฟต์จะในคืนมากํามังค่ะนะว่องขึ้นมาในก็เขาก็มาผุยมุ่ดมุดคาะกันเนี่ยนะอันเขาหลวในค่ะนะอ่าเขาก็ขึ้นมาผุยแทงอันเป็นวิดีโอในค่ะนะเราขึ้นมาเต้ไก่ปักหมดแทงกํามังในคณะมันเด็กขึ้นมาอยู่ร่างเดือยในคณะสองอันงะย่อก็ไม่เอาขึ้นมาเอากว่าแทางครับเฮ้ยก็ของเขาในค่ะนะเจ้ากว่าฮะนี่กำลังเดือยแหงอ่ะ ก็ไม,ม่มันเดมมันเดมมีมาวในขณะนะปวงมีมาซึ่งเล้วในเขามาปัดเปรดเฟซบุ๊กเขาในขณะ้เขามาปัดเปยดซึ่งนนขณะขึ้นไม่เดียดเขากว่าครับเพอาุณมีเข้าใหม่ครับนะอ่าเตียนมันหายกว่าเมื่อไกล้ในขึ้นเข้ามาามัวเราในขณะนี้ครับ,รบมือไกลข้ามมีคณะนะอันด้วยวิดีโอม,มีครับอันเป็นปุ่มเพื่อนแน่ครัมีขณะนะปุ่มได้ก่อของเขาในคณนะ แล้วก็ปุ่มทางอันนึงในโปรไฟล์ของ,ขงค้าในกองมีคำเ่าไอนะนะครับก็แม้มันด้มีเด็กขึ้นมาโมดเดลในคณะ,ะด้วยบิวไลายเย้าในคณะก็แก้เสื้อในใะนคณะกำลังสุดอย่าไปลืมติดปันสับสไครต์คล้องของเขาทีอ c h a n ช e นของระคณะอ๋อค้าไม่สุ่มค่ะ